ไม่ยากครับ สำหรับคลิปที่แล้วที่เราคุยกันไปเรื่อง เราจะแซงเขายังไง มันมีวิธีทั้งการเล่นซ่อนหาทั้งการกดดันสารพัดวิธีที่เราจะแซงคู่ต่อสู้ แต่ตอนนี้คู่ต่อสู้คุณก็รู้เหมือนคุณ เขาพยายามจะแซงเหมือนคุณ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนกันล่ะ คู่ต่อสู้ก็รู้แล้ว คุณก็รู้แล้ว ต่างคนต่างมีความรู้เท่ากันทำยังไงคุณจะกันเขาได้ ก็ทุกคนมีความรู้เท่ากัน เพียงแต่ว่าใครจะเอาออกมาใช้ได้มากหรือน้อยมากกว่ากัน ซึ่งจริงๆแล้วมีหลายคอมเมนต์หรือมีหลายคำถามที่ถามมาว่า ถ้าผมไปสอนทุกคนอย่างนี้ หรือไปบอกทุกคนอย่างนี้ มันก็รู้เหมือนกันหมดแล้วมันจะไปแข่งกันยังไง แข่งกันได้ครับ แข่งกันได้สนุกกว่าเดิมด้วย ก็ทุกคนมีความรู้มันก็ไม่ชนกัน ก็ไม่เกิดปัญหาคราวนี้สนุกกว่าเดิมอีกนะฮะให้เขามีความรู้เท่า ๆกัน แต่เมื่อถึงเวลาไปใช้งานจริงๆเนี่ยมันต้องฝึกฝน เราจะต้องฝึกฝนกันว่า แล้วโอกาสที่ฝึกฝนเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆ อย่างที่ผมบอกอะฮะทำได้ดีที่สุดก็แค่ image training หรือเข้าไปหาประสบการณ์ในสนาม ซึ่งมันก็ต้องมีแรงกดดันอะไรมากมายตรงนั้นนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นเราเป็นคนกันจะทำยังไง คุณกันเขาได้ปิดจนสนิท คุณจะจูงเขายังไง คุณจะกันเขายังไง